วันนี้ชั่วโมงภาษาไทย พาลูกเรียนภาษาไทย หลังจากที่ไม่ได้เขียนกันมานานมาก นางก็จำได้บ้างไม่จำจำไม่ได้บ้างนะคะ ก็ค่อยๆทำกันไป ค่อยๆสอนกันไป เพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าลูกจะได้หรือไม่ได้ วันนี้นางกลับไปโรงเรียนมาเป็นวันที่สองก็มีหลายเรื่องหลายราว มีทั้งชอบและไม่ชอบ มีทั้งดีและไม่ดี นางก็มาเล่าให้แม่กับพ่อฟัง ตอนนี้ก็มาถึงชั่วโมงภาษาไทย ก็ค่อยๆสอนนางเขียนชื่อตัวเองได้ เขียนชื่อตัวเองถูก อ่ะ หนูชื่อว่าอะไร หนูบอกท่านผู้ชมสิ หนูชื่อว่าอะไร หนูจำชื่อตัวเองได้ไหม
หนู
เด็กหญิงอะไรตอนนี้บอก
เด็กหญิงธิดารัตน์เมล
พูดดีๆ
เด็กหญิงธิดารัตน์เมล
เขาบ่หูเลยว่าอยู่บอกอหย่างเด็กหญิงธิดารัตน์เมนเลอร์ ต้องออกเสียงคือจังแม่ เด็กหญิงธิดารัตน์เมนเลอร์ พูดดีๆ
เด็กหญิงธิดารัตน์เมล
บ่ต้องบอกเสียงดังนี่แหละค่ะพี่น้องคะมาแบบไม่ได้ตัดต่อ วันนี้วันอะไรอ่ะอ่านให้ท่านเพื่อนๆพี่ฟัง วันนี้วันอะไรหนูเขียนไปนี่วันอะไร
วันพฤหัสบดีที่7เด็กหญิง
เดือน
เดือนกันยายน พ.ศ. 2566
Very good ตอนนี้กำลังให้เขียนอะไร หนูรู้ไหม ที่หนูเขียนเนี่ยอ่านให้แม่ฟัง
ของ
ชื่อ เขียนชื่ออะไร เขียนชื่อจังหวัด
เลยพังงาน่านบุรีรัมย์
No อันนี้เด็
โอปัตตานีบุรีรัมย์ขอนแก่น
เย่เป็นชื่อจังหวัดง่ายๆวันนี้เอาแค่15จังหวัดอ่ะเขียนเร็วๆ หนูเขียนว่าหนูไปโรงเรียนมา หนูกินอะไรที่โรงเรียนอ่ะอ่านให้แม่ฟัง
พิซซ่า
อ่านก่อน
หนูกินพิซซ่า
หนูหนู หนู หนู
หนูได้กินพิซซ่าและน้ำค่ะ
อ่านได้ เขียนได้ แต่ไม่ยอมพูดค่ะเพื่อนๆค่ะ ใครเป็นบ้าง ทั้งสองคนเลยนะคะ พี่กับน้อง อย่าเล่นกล้องเป้าเขียน นี่แหละค่ะ แม่ก็มาพยายามสอนกันไปก่อนที่เขาจะถึงเวลานอนก็ให้สอนกันไปนะคะ เพราะว่าอยากให้เขาได้ อยากให้เขามีภาษาที่สองภาษาแม่ติดตัว เขาจะเข้าใจหมดทุกอย่าง เวลาแม่พูดอะไรเป็นทั้งไทยทั้งลาวเขาเข้าใจค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่ก็พยายามสอน คือสอนให้เขียนแบบนี้ตั้งแต่กอไก่ ตั้งแต่สระอุ สระอา สระอิ สระอี สอนผสมคำเชื่อมหากัน สอนมาตั้งแต่3ขวบ4ขวบ สอนมาเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้นางอายุเท่าไหร่ ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้ว
หนูอายุ
อายุเท่าไหร่จำได้ไหม
70
เนาะเอาดี
41
เอาไหม11 You say 41 it mean 41 ดูสิมาอายุหลายก็แม่จะไหนพูดใหม่หนูอายุกี่ปี
11 หนูอายุ11
ปี ปีค่ะ
ปีค่ะ
เราเลือกฝากเขียนมีตะบอกมันจะบ่เสร็จเขียนไป เขียนขอนแก่นแล้วก็อะไรต่อจำได้ไหม จังหวัดอะไร บ่เสร็จบ่ได้นอน ฝากเขียนเร็วๆจะไม่เสร็จนะคะ
Can I put my phone on?
นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะชีวิตในต่างแดนเราก็อยากให้ลูกได้ทั้งภาษาแม่แต่ว่าเราก็สอนกันเองเขามี คุณครูสอนภาษาไทยนะคะที่นี่แต่ว่าชั่วโมงหนึ่ง12 ปอนด์ ค่าจ้างแพงกว่าชั่วโมงที่แม่สมศรีไปทำงานแม่สมศรีไม่มีปัญญา ไปจ้างลูกไปจ้างคนอื่นมาสอนลูกเราก็สอนกันแบบงูงูปลาปลากับความรู้ ที่พอหางอื่นที่เราเรียนมาเราก็ค่อยๆสอนกันไปลูกได้เท่าไหร่เราทำเต็มที่แล้วเราไม่ได้คาดหวังว่าลูกจะได้มากได้น้อยทำไมลูกทำไม่ได้แต่เราก็มีความสุขที่เราแบบ ค่อยๆสอนเขาไปค่ะเพื่อนๆค่ะเราไม่แข่งกับใครแม่สมศรีไม่ได้แข่งกับใครไม่ได้เอาลูกไปเปรียบเทียบกับใครว่าเอ๊ะทำไมลูกเราไม่เก่งทำไมลูกเราไม่ได้แบบนั้นทำไมลูกเราไม่ได้แบบนี้คือเขาอยากเรียนเขาอยากทำอะไรแม่สมศรีก็ปล่อยเต็มที่ แต่บางทีก็ไม่อยากจะทิ้งภาษาเราเพราะว่า ภาษาแม่รู้ว่าภาษาเราถ้าลูกจะไปเรียนตอนโตคือจะยากมากก็ พยายามสอนเขาตั้งแต่ตอนที่เขายังน้อยๆขนาดนี้ให้เขาสะกดคำเป็นพูดเป็นก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ลายมืออย่างกับไก่เขี่ยนี่นะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> จะเสร็จไหมก็ยังไม่รู้ว่าวันนี้จะเสร็จไหมเขียนรีบเขียนลงไปเดี๋ยวจะไม่เสร็จนะคะรีบเขียนเลยเดี๋ยวจะไม่เสร็จ รีบเขียนค่ะนี่นะคะแม่กับลูกก็ค่อยๆสอนกันไปนะคะไม่รู้ว่าคืนนี้จะเสร็จหรือเปล่าต้องเดี๋ยวแม่สมศรีก็จะขออนุญาตสอนนางต่อนะคะเพื่อนๆค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาหนุนมาดันช่วยกันค่ะนี่แหละค่ะชีวิตแม่สมศรีในต่างแดนเซขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจ
กำลังใจค่ะ
กำลังใจค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ